ดิวคิดถึงพี่เถาคิดถึงพี่มุกคิดถึงพี่แซมคิดถึงน้องฟิลคิดถึงพี่ไนท์คิดถึงไอ้เบสว่ะคิดถึงทุกอย่างที่ feel อ่ะและอีกไม่นานผมจะรีบกลับไปแล้วให้ต้นไม้ในฤดู
This is a sad story, I guess, or a love story, stuff like that. Sad one, you know. Yeah, what's up, guys? How you doing? Welcome to the channel. It's your boy Skima here today again, bro. You all know what's popping right here, bro. We are here to react to Baby Big Bang. Baby, Baby Big Bang featuring P I C X C N X SARAN official music video. Let's react to this song. Let's see what's popping. If you're just coming to the channel for the first time, please go down below, leave a like, subscribe, click bell notification so that you be notified whenever I upload video. You feel me? Please kindly do it, you understand, so that we grow, you understand. Alright guys, let's react to this song right now. Let's see what's popping. Okay guys, let's go.
วันนี้เป็นไงบ้างครับเหนื่อยจากกันมากินข้าวหรือยังลูกอยู่นั่นสบายหรือเปล่าถ้าอยู่ไม่ได้กลับบ้านแล้วกันลูกคำถามผู้หญิงคนเดิมใส่ใจถามไถ่แล้วแทบไม่ทันพูดห่วงใยทุกรายละเอียดบางทีก็เขินถามเราไปยันคู่ตัวเธอไม่เคยหวังค่าแรงของเราแม้เธอจะไม่มีเงินและตัวฉันขอสาบานจะให้ทุกเดือนถึงฉันจะไม่มีตังค์ตอนที่ไม่มีเธอตอนนั้นฉันเลวเกินตัวฉันจะต้องดีกว่าเดิมชัวร์จากที่เมื่อก่อนเคยไม่มีวัน please ฉันไม่เคยบอกว่ารักใช่ไหม เพราะวันนั้นฉันมัวเขินอายและเธอไม่รู้เวลาห่างคิดถึงแค่ไหนยังคงเฝ้ารอในวันที่เราพบกัน
และในตอนนี้ไม่เป็นอะไรมาแค่ต้องไกลบ้านและในบางครั้งไอ้ความคิดถึงมันก็มารบกวนในหัวใจบ้างเวลาที่ฉันคิดถึงก็แค่ต้องมองเข้าไปข้างในภาพวันนี้ที่โทรมาหาแค่อยากจะรู้เธอเป็น
By their reaction, you will know, I guess maybe it's a sad, just sad emotional song, broken heart song, or maybe a storytelling, a sad storytelling song by the scene. I don't know what they're saying. I'm just guessing, you feel me?
ยังไง Yeah, I still miss you every night, still think about you every time. Praying for you ก่อนจะนอนฉันยังคงอ้อนวอนอธิษฐานว่าเวลาที่กลับไปหา แม้ว่าไม่มีใครเชื่อใจแต่ยังคงไม่ลืมว่ากูต้องทำเพื่อใครกับความสำเร็จที่กำลังรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเมื่อไร วันหนึ่งผมยังจะกลับไป เข้าไปนอนไปซบลงตักเธอ เธอยังคงเป็นชื่อแรกที่ผมเรียกทุกครั้งที่ฝันลอยลงมาโลกนี้มันไม่มีใครที่ดูคล้ายกับเธอ
ฉันไม่เคยบอกว่ารักใช่ไหม เพราะวันนั้นฉันมัวเขินอายและเธอไม่รู้เวลาห่างคิดถึงแค่ไหน ยังคงเฝ้ารอในวันที่เราพบกัน
โอ้ ไอ้เฮียกูไม่สนเลยว่าพวกมึงจะมองกูเป็นตัวเฮียอะไร กูสนแค่ครอบครัวกูเท่านั้นแหละ มา
พ่อแม่กูให้ทั้งชีวิต และเขาก็สอนวิธีคิด ไม่ได้จำจากวลีฮิต ไม่มีศัตรูไม่มีมิตร พ่อแม่กูช่วยไม่มีคิด ทุกอย่างกูเลยไม่มีพลิกเลือดของกูเลยไม่มีซิปเขาสอนให้กูไม่มีทิฏฐิกูอยากจะเก่งให้เหมือนกับพ่อ อยากจะขยันให้ได้จากกับแม่ อยากเขาลงสายมาตลอดทำยังไงที่ให้ไวที่ทุกอย่างของชีวิตมันกับแย่ วันนี้กูโตแล้วก็ฝันแล้วฟ้าฝนไม่เป็นใจที่ทุกอย่างที่กูทำมันคือแกล้งที่บ้านเลยบอกให้กูไม่กลับถ้ามึง
No, the guy is telling the story, bro. Just telling on what's going on, bro. The story of the song, man.
จะไม่ไหวอย่าทำตัวมากับแน่ช่วยในตอนชะตาในเกณฑ์จะขาดถือว่าคนล้มมันกระเทกระจาดชีวิตไม่เหมือนในเกมกระดาษและเพลงไม่เหมือนในเวตลาดกูเฮียกันมาตลอดไม่ได้เป็นเหมือนกับทะเลสะอาดกูยังเป็นเด็กต้องการจะกอดกูยังไม่รู้สึกเลยว่าเปลมันจะขาดดูในตอนที่กูเมากูพูดเรื่องจริงที่กูยันไม่สนสายตาที่ดูเรารู้สึกผิดกับทุกเรื่องที่กูทำโอเคกูผิดแล้วกูจำน้ำฟ้าและฝนที่ดูพำให้ประสบการณ์กูทั้งหมดได้เป็นครูนำแล้วก็ปล่อยมันออกไปแต่ที่กูยำ
ฉันไม่เคยบอกว่ารักใช่ไหม เพราะวันนั้นฉันมัวเขินอายและเธอไม่รู้เวลาห่างคิดถึงแค่ไหน ยังคงเฝ้ารอในวันที่เราพบกัน
G Hey ฮัลโหลครับแม่ ผมคิดถึงแม่มาก ผมอยากกอดพ่อกับแม่ แต่ตอนนี้กอดได้แค่ภาพตอนที่ผมเดินไปขึ้นเครื่องบินน้ำตาของผมก็แทบพลาดผมออกมาใช้ชีวิตคนเดียวคิดๆแล้วผมก็แทบบ้า แบกกระเป๋ามาห้าใบในนั้นมีไมค์และ interface เดินทางค่อนข้างไกลส่งความคิดถึงด้วยอินเทอร์เน็ต แบกความฝันในวัย สิบเจ็ด ผมแบกมันมาตั้งแต่ สิบเอ็ด แล้วหวังไว้ว่าทุกอย่างจะเสร็จ ก่อนที่จะ ยี่สิบเอ็ดอ่อโทรถามพี่เต้ตอนนี้ที่ไทยเป็นไงบ้าง ที่นี่ผม
This is one of my favorite in Thailand, bro. One of my favorite artists in Thailand, SARAN.
อยู่สบายแต่อาจจะเหงาอะไรบ้าง เพิ่งเข้าใจคำว่าคิดถึงตอนที่ผมเดินมาไกลบ้านและแม่บอกให้ดูแลตัวเองเพราะว่าที่นั่นมันอันตรายมาก คิดถึงทุกคน พี่เฟิร์สพี่เต้พี่นิว คิดถึงพี่นายพี่เบ่งคิดถึงไอ้ยินคิดถึงพี่ดิวคิดถึงพี่เถาคิดถึงพี่มุกคิดถึงพี่แซมคิดถึงน้องฟิลคิดถึงพี่นายคิดถึงไอ้เบสว่ะคิดถึงทุกอย่างที่ feel อ่อและอีกไม่นาน ผมจะรีบกลับไปแล้วให้ต้นไม้ในฤดู
This is a sad story, I guess, or a love story, stuff like that. Sad one, you know.
หนาวผลิบานออกมาและผลัดใบ ผมรู้สึกว่าที่นี่มันเงียบสงัดไป และผมจะรีบทำตามเป้าหมายเพื่อแบกทุกอย่างแล้วกลับไทย G
Yeah, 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 guys, what do you think about that song? Comment down below. Leave a like and please kindly subscribe if you're new to the channel so that we can grow together, understand? Thank you very much. Stay blessed, protected, and I'll see you guys later. Bye bye for now.